เอาเราเด็กไปรีบบอกกันนะอ่าเลือกอะไรเนี่ยโจรสลัดอ่ากับอะไรไม่รู้เอาเรามาเล่นมันมาเล่นยังไง มาเล่นยังไง อะไร อะไร ให้ทำยังไงฮะ อ๋อต่อย ต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็ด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 เช็ดดิเช็ดแค่เด็ด เด็ด
โอ้ไม่
อันนี้อ้าวมีมีโกด้วยเหรอ อืมอันนี้อะไร อ่าไม่รู้แหละมาเฮ้ยไออันนั้นอะไรคนขาย เรามาดูที่ ปีศาจของคุณ คนขายผม ไม่เคยเล่นเลยคนนี่นะครับ อันนี้ล่ะ ดาบเอาวะ ไม่เอาเดี๋ยว ไปตีมอนตีมอนกัน ตีมอน เอ้ยนี่ไงรถแล้ว รถเหมือนกันนี่หว่า ตีมอนตีมอน ตีมอน ตีมอนไอดีใหม่นะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยบอทบอทไปแล้ว บอทอยู่ไหนบอท ฮะอะไร
โดยไม่มีมารยาท
โอ้โอ้ฮะโอเคโอเค บอทบอทบอทอยู่ไหนบอทอยู่ไหน เอาบอทอยู่นี่ โอ้ยโอ้ยอู้ เนี่ย ปัง โอเคไปปิ้วอ่ะ skill โอเคโอเค มา มานี่ เดี๋ยว ตาย ยิ้ม เออได้สอง skill แล้วเอ้ยเลเวลหนึ่งอยู่ เลเวลหนึ่งอยู่เฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะหมด quest ยังวะ ลองดูดิ quest อยู่อยู่ quest
รู้นะครับ
เอา quest อะไรจัดการโจรเหรอวะ จัดการโจรเอาชนะ หน้า โจร โจรตัวตัวนี้เหรอ ตัวนี้ อืม อุ้ยเท่ ตัวเท่จริงนะจริงนะ นี่อะไร อันนี้อะไรมี พลังหมัด เราไม่เรียกว่าพลังกัน ระยะการโจมตี ไม่รู้ละ ใหญ่นี่ พลัง ชีวิตกับพลัง อันนี้ดิ โอ้อันนี้เป็นพลังชีวิตโอเคโอเค เฮ้ยแล้วก็เกิดมาจาก เย้ เฮ้ยแรกแรก โอ้ ไอ้นี่ดู มามามาห้าอัน โอเค ไปไปด้วยทำไมมันแรงขึ้นวะ เฮ้ยทำไมมันแรงขึ้นวะทุกคน โอ้โหขึ้นอ่ะ แค่เอา เอามามามาเหลือตัวสุดท้ายแล้ว เอาวูดาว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  วูดาว โอ้โหใส่ไปเลย หกเลยเหรอ คนหลอนอยู่ข้างผมนะครับ
วันหลัง
ให้ผมอัพแต่อันนี้ดีกว่า เดินไป น่าจะตึงกว่าเฮ้ยเราเคยต่อ ฮะนั่นมันอะไร
หน่อย
นั่นมันอะไรนั่นมันอะไรเอ้ย
ชีวิตชีวิตโก
ไอ้น้องไอ้น้องน้องนี่มันอะไร
ก็กล่องเงิน
โอ้ยชื่อมันดัก เงินโอ้ยจริงด้วย โอเคมีไหม
เฮ้ยซื้อมีดไป ไปส่งผลไป
มี มีอีกไหมมันมีอีกไหม
ส่งผลไปบอกพุทธอะ
อยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นนั่นนั่น
ไม่เดือด
นั่นนั่นมีไหมอุ้ยมีเงินละ อยากรู้ว่ามีกี่บาท แต่ผลเนี่ยแพงแน่นอน มีดมีด อืม ก็ไม่ซื้อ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 ใช้ใช้ก็ต้องเยอะเลย เราไม่ใช้เราไม่ใช้ เราจะอัปเดตด้านมา มามา แล้วไปต่อ ให้ฟาร์มแค่เท่านี้ มีเกาะเดียวเนี่ยนะ ให้ฟาร์มแค่นี้ ไปไปไหน เป็นอะไรน้อยอยากพร้อมกันเลย พุทธเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนว่าจะได้นะเห็นไหมน่าจะได้ไหม เฮ้ยได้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  ควร โอเคโอเค ได้ข่าวไอ้พวกเขาไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอ เต็มเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ พุ่งไปเลย มาละมาละ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ มีอยู่หนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองละ ลุยต่อ เรา ลากน่าจะไวกว่าเรา ตีเลย แต่แรกก็ ยังได้เฮ้ย ไปละ ลงมานี่ใส่เลย อืมแดดเลย ใช่ โอเค มามา อะไรเนี่ย อ้าว นี่ ไอ้นี่อะไรอ๋อเดิน นี่ โอเค ไป เก้าแล้ว แอปไปเลย อืม เอาเอา เลเวลสิบแล้วจุ้มเลเวลสิบแล้ว ตอนนี้เวลา save คลิปไว้ก่อนโอเค save คลิปไปละ เอ้ยเอ้ยโอเคเรา save คลิปไว้ละ ไอ้พวกมันเล่นกันอย่างนี้เหรอไอ้ มันจะไปทำความเสียหาย ไอ้นี่อะไรไอ้บล็อกเล่นทำไมอ่ะนี่อะไรนะ เอามา ไม่มี ไม่มีเหรอ อืม เอ๊ะนี่ในเกมมี
ขอลิงไง
อ๋ออ๋อนี่บาลิน
ขอลิงใช่ที่ห้าสิบขึ้นไป
อ๋อ ดูเวล มันมีเวลเก้าเองเฮ้ย ไอ้นี่เก็บไว้เลย สอง ไอ้มัน เออลืมลืมลากเลย ไม่ลาก โอ้โหเออ
ไร
มานี่มานี่ อะไรวะ อะไรไป อะไร อ้าว อ้าวก็ได้แล้วนี่ก็ได้แล้วนี่ เฮ้ยได้แล้วนี่ มันมันได้แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ละรับไปต่อดีกว่า ไปรับไปต่อ รับไปต่อรับไปต่อ ไปดูต่อดูต่อ ลากเลย เอ้ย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  โอเคมา ปบมัน มาช่วงสปีดอนอีก ไม่ได้สปีดเลย มาดิมาดิ
อ้าว
เดินเดินโชว์เลยเดินโชว์เลย
ได้
โอ้มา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  มาแล้วมาแล้วแรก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  จะตายแล้ว จะตายแล้ว อ่า ตายเลย ไอ้พวกนี้ไม่พอมีเยอะรุมเก่งแล้วเนี่ย
เล่นละ
โคตรเก่งเลย
ปวดมัน จะเล่นเลยพี่
ไม่มีชื่อเล่นไม่ได้จ้ะ ผมเล่นเซิร์ฟวีเปิดทำไมไม่มีคน มานี่มานี่
พอพี่พอพี่ปาก เขาเลยแบบ ค่ะ
เชื่อ ถ้าใครรู้บอกด้วยโอเคเราไป เอ้ยหายแล้วอะไร อีกสามร้อยเมตรอ่ะลองดิเอ้ยไปไปดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ยไปนู่นเลย ไปนู่นเลยเหรอ
ต่อไปเกาะลิง
ไปนู่นเอออะไรเนี่ย
เกาะลิง
มีอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
กูลิง
บอกให้พี่
กูลิงกูลิงกูลิง
อันนี้ มึงอย่าพูดดิ
มึงเอาปากไป
ไม่ไม่ฟังละอีก
ไอ้สัตว์
เออเรือ
เดี๋ยวด่ากลับไปเลย
แม่งมีโดน แม่งคนหลอนยาแม่งไม่ได้กินยาไปกินยาเอ้ย
กินแล้ว
กาก
กินแล้ว
เล่นปัญญาอ่อน ไอ้จะขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะเก่ง
เอ อได้ละอันนี้ แล้วนี่น่าจะเป็น
โอ้
เออคนขับอ่ะ
ไอ้พี่หนึ่งโอ้
โอเคเราไปกัน
โอ้ทำยังไงอ่ะ
ครับครับครับอืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ยทำไมมันไม่เร็วเอ้ยเอ้ยเร็วเลยไม่ไม่สะดวก ลงน้ำไม่ไม่เป็นไรทำไมไม่เป็นไร ทำไมเราไม่เป็นไร เอ้ยฮะ ฮะ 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 ทำไมแดดมันกดไม่ได้ ทำไม skill นี่มันได้วะ
อืม
เนี่ยลอยฟ้า อาจะเตะลอยฟ้า ว้า มีคนใจกล้ามาแล้วจ้า มีคนที่ว่า อี พี ดี หกหกหก มา นี่ ไปนี่โต โต ไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่ มันให้รับ quest อยู่อ่ะ เอ้ยจะเกียอะไรเนี่ย อ่าโอเค save ก่อน หยิบละ
บอกแล้วไม่เชื่อว่าเกาะลิง
นี่มันกอลิงอยู่อ่ะเออจริงด้วย โอเคปิดเลย ตอนนี้มีกล่องไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่จะมีผลดอก
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอะไรเนี่ย มันอันนั้นอะไร เดี๋ยวลองไปดูก่อนดีกว่า บิ บิบิอ่ะอันนั้นอันนั้นปุ่มอะไร อันนั้นปุ่มอะไร
พี่ก็พี่เจ็บเพื่อเอามีดดาบฉัน
อันนี้อ๋อคนขายของ อือฮึ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย เฮ้ยเฮ้ยคนนักเล่นอยู่เฮ้ยเราต้องไปหากล่องดูก่อน ชิงจวง
จริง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 ดู
จวงอันนั้นอะไรดี อันนี้อะไรเนี่ย ทราบอะไรครับกล่องเอ้ยมีกล่องเอ้ยมีกล่องด้วย มีกล่องมีกล่อง มีกล่องอันเดียวเหรอ ไอ้เชี่ยตกอะไรมาเนี่ยมึงเอาลงคลิปไปทีดี แล้วเรามารับเควสกันเลย จะไม่รับละ แล้วก็จบที่กิจการเยอะ ไม่อยากเลย เดี๋ยวผมจะฟาร์มเอา ถ้าใครรู้ว่ามันเล่นยังไงบอกเลย